สวัสดีค่ะ มารินมินมินมิสแกรนด์พังงา
เอาละครับ และขอเสียงปรบมือต้อนรับมิสแกรนด์พังงา มาโอ้โหต้อนรับเจ้าหญิงคนสวยนะครับอ่ะอยู่ด้านนี้นิดนึง มีอะไรอยากจะทักทายนะครับ กับผู้ชมทางด้านนี้ไหม
สวัสดีค่ะ มารินมินมินมิสแกรนด์พังงานะคะ น้องมินก็ขอฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าด้อมนะคะไมมินหรือว่ามารินมินมินด้วยนะคะ แล้วเจอกันในกองนะคะ Energy Energy รอคุณอยู่ค่ะ
เอาละครับและต้อนรับมารินมินมินครับมิสแกรนด์พังงาเข้าสู่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์รายงานตัวด้านนู้นได้เลยครับ ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งจังหวัดของเราครับ และเราเดินทางมาต่อกันที่จังหวัดต่อมา จะเป็นจังหวัดอะไรนั้นครับ เราไปดูกันเลยและขอต้อนรับครับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา อันนี้มาเป็นแบบคอนเทนเนอร์เลยนะครับ เขาจะมากันในคอนเซปต์ไหน นี่มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา ว้าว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 มิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา
ติดกัน แพ้ เพราะไม่เคย ใจมันแข็ง น่าเสียดาย น่าเสียดาย เก็บมันไว้ อย่าเก็บมันไว้ เมื่อได้เจอใครที่แค่ ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่รำคาญไม่มีวันรู้เลยอย่าเก็บมันไว้อย่าเก็บมันไว้เลย ไม่อยากเอ่ยยิ่งช้ำไม่อยากแข่งยิ่งแพ้ และคนที่รำคาญไม่มีวัน รู้ มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วงสุดท้ายนะคะ เพลงนี้นะคะหนูอยากมอบให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ต้องบอกกันว่า กว่าเราจะมีวันนี้ได้นะคะจริงๆทุกคนเลยนะคะนางงามทุกท่านเลย เราต่อสู้กันมามากๆเลยนะคะไม่งั้นทุกคนคงไม่ อดหลับอดนอน <laughs> มากันแต่เช้าเพื่อจะมาทำโชว์ดีๆให้กับพี่ๆทุกท่านได้เห็นนะคะ หนูอยากบอกว่าขอบคุณ Miss Grand Thailand นะคะ ขอบคุณน้องฉัดด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมของวันนี้นะคะ เพราะฉันนั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยเอื้อมผ่านได้เก็บดาวที่แสนไกล ด้วยตัวฉันเอง เพราะฉัน นั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ เพื่อจำจดไว้ นานเท่านาน สิ่งที่ฉันทำไปจะเป็นเส้นทางข้ามผ่านคือจุดหมายที่ตั้งใจ ด้วยตัวฉันเอง
ทุกท่านครับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทรา มาด้านนี้เลยครับหนูวันครับ อีกหนึ่งสาวพลังเสียงนะครับต้อนรับเข้าสู่กองมิสแกรนด์ไทยแลนด์วันนี้เป็นไงบ้างหนูวัน
โอ้ ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่แชมป์แบบว่าวันนี้คือหนู จริง ๆ หนูร้องเพลงมานานแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้หนูตื่นเต้นมาก เป็นวันที่หนูร้องเพลงแล้วหนูตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ครับผมมีอะไรอยากฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
ก็อยากจะฝากให้พี่ๆนะคะ ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราใน Miss Grand Thailand ปี 2025 ด้วยนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ทุกคนคือตั้งใจมากๆ แล้วหนูมาตั้งแต่เช้ามากๆเลย หนูเห็นทุกคนแบบซ้อมทุกคนแบบ มุ่งมั่นแล้วก็อดหลับอดนอนกันแบบ คือหนูนับถือใจทุกคนมากๆเลยค่ะ ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เราเข้ากองกันอย่างจริงจังแล้ว ก็จะเป็นอย่างไร 1 เดือนเต็มๆมาดูกันค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ และต้อนรับครับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราเข้าสู่มิสแกรนด์ไทยแลนด์รายงานตัวด้านในได้เลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้ครับเราไปต่อกันที่จังหวัดต่อมาครับ และขอต้อน